อาซีตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการดูแลไร่มันนะโดยการใช้
ครับ
RD2551 เนาะ
ครับ
สัดส่วนการผสมของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ RD 25 ซีซีกับน้ำ25 ลิตรครับ
เราใช้น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
25 ลิตร RD 25 ซีซี
ใช่ครับ
สัดส่วน1 ต่อ 1
1 ต่อ 1
ก็ ใช้วิธีการนี้ก็ได้เห็นผล
ครับ
อย่างแน่นอน
แน่นอนครับ
แต่วันนี้เราเห็นซีมีอุปกรณ์ด้วยก็ไม่ได้ใช้เดินพ่นแน่นอนนะใช้เคร่องช่วย
ครับ ใช้เคืรื่องใช้โดรนครับ
ช่วยทุ่นเวลาทุ่นแรง
ครับ
นะ ก็หลังจากนี้ก็ทำการบินโดยใช้วิธีการ
โดรน ทำแผนไว้ก่อนแล้วก็
ทำแผนอัตโนมัติ
ครับใช้วิธีการอัตโนมัติในการบินครับ
ก็เรื่องของเทคนิคก็ว่ากันในรายละเอียดต่อไปเราจะไม่พูดเข้าไปลึกว่าเราใช้วิธีการยังไงแต่ก็คือเราจะใช้ RD251 ร่วมกับโดรนในการทำงานนี้
ครับ
โดยมีซีเป็นคนควบคุม
ครับ
นะ ก็หลังจากนี้ก็จะทำการบินแล้ว
ครับผม
โอเค
ครับ
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่าง Take off.
ครับหลังจากการที่ ดูแลด้วย RD2551 ไปเมื่อสักครู่แล้ว คือมันสำปะหลังเนี่ย ใช้ RD2551 ทำมาแล้วกี่รอบ
ได้สองรอบแล้วค่ะ
ก็คือมีการใช้ RD2551 จนเก็บเกี่ยวไปแล้วหนึ่งรอบแล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้รอบที่สอง
ค่ะ
คือปกติที่ผมเคยได้ยินเจ้าของมันสวนมันหรือว่าคนที่เขาไปเก็บมันกันเขาจะพูดถึงในเรื่องหัวเน่าของมันเนี่ย ก่อนหน้านั้นเคยเป็นไหม
ไม่ค่ะมันจะเป็นส่วนน้อยมากเพราะว่า
ไม่ใช่ถึงก่อนหน้าที่เราจะใช้ RD251 เคยเป็นไหม
อ๋อเป็นค่ะ
เป็น
ใช่ค่ะ แล้วก็ช่วงปีที่แล้วเราใช้ RD2551 เป็นมันจะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรมันเน่าน้อยลง แล้วก็หัวจะใหญ่ค่ะ
ก็คือปัญหาเรื่องหัวเน่าเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัด
ใช่ค่ะลดลงค่ะ
ที่จุดที่เคยเน่าเนี่ยไม่ค่อยได้เจอละน้อยลง
ใช่
แล้วที่มันเปลี่ยนไปจากนั้นคือหัวโตใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะหัวใหญ่
คือมีน้ำหนักมีคุณภาพ
ใช่ค่ะ
ใหญ่กว่าที่เราเคยใช้ปุ๋ยเมื่อก่อนดูแลอีก
ใหญ่กว่าค่ะใหญ่กว่าจากที่เราใช้สารเคมีร่วมด้วยคือว่ามันจะทำให้หัวเล็ก แล้วก็ไม่อวบค่ะ จากที่เราใช้ RD2551 หัวมันจะใหญ่แล้วก็อวบขึ้นค่ะ
อ๋อ ก็นอกจากที่ ได้ผลผลิต ที่ดีแล้วเนี่ยปัญหาที่เคยเกิดจากโรคพืชเนี่ยก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
ใช่ค่ะ ลดลงค่ะ
มันก็อยู่ในส่วนของการเพิ่มผลผลิตในตัวเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือลดปัญหาจากพืช
ค่ะ
ที่มีปัญหาอันนี้พูดถึงเคสของหัวมัน
ใช่ค่ะ
ส่วนเรื่องเคสอื่นเดี๋ยวเราก็จะไปคุยกันในคลิปของอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดไม่ว่าจะเป็น
จ้ะ
อะไรอ้อยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่พี่เกตได้ทำ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ใช้ RD251 อย่างต่อเนื่อง
จ้ะ
นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราทีมงานของท่านดร.Sukkasem ก็ถือว่ามาดูแลและทำภารกิจนี้เรียบร้อย ความพึงพอใจขอถามอีกครั้งหนึ่งกับ RD2551 เนี่ย เป็นยังไงบ้างเรายินดีที่จะใช้ RD251 ต่อเนื่องไปตลอดอย่างนี้ไหมฮะ
ไปจะเราจะใช้ RD2551 ไปตลอดค่ะเพราะว่าเราใช้จริงคือว่าผลผลิตของเราได้จริงค่ะ เราจะใช้ไปเรื่อยๆค่ะ แล้ว
ครับ
แล้วก็ RD2551 เขาจะติดตามผลงานเราได้ดีด้วยค่ะ
ครับ
มาดูแบบมาดูผลผลิตของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับจะพูดเป็นในว่าถ้าเขาไม่แน่จริงเขาคงไม่กล้ามาหาเราบ่อยๆประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือการดูแลติดตามเนี่ยก็เป็นนโยบายเป็น วัตถุประสงค์เป็นความมุ่งมั่นของท่านดร.Sukkasem ที่ เรียกว่าได้สั่งการให้พวกเราได้ลงมาดูแลนะครับเพื่อที่จะทำให้เกษตรกรไทยเนี่ย มีความมั่งคั่งเหมือนกับสโลแกนที่ท่านดรกรเคยพูดและแนะนำไว้ว่าเพื่อเกษตรกรไทยทุกคนอยู่ดีกินดีครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ทั้งผมเองและทีมงาน แล้วก็พี่เกศเจ้าของสวนลายเองก็จะลาท่านผู้ชมในทรกรสุขเกษมไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชี